เก็บเห็ดจ้ะ เห็ดขม ปีนี้เอาเห็ดขมก็พอจ้ะ เพราะว่าเห็ดบ่มีหลายคือซุปี เห็ดบ่ขึ้น แต่ขนาดว่าเห็ดขมน่ะ ว่ามันขึ้นหลายตลอด มันก็ยังบ่ขึ้น เห็ดขมจ้ะ เห็ดขม เอาไปแกงไปลวก กินกับน้ำพริกก็แซ่บ มันก็แซ่บคือกันเห็ดขม แต่คนบ่ค่อยนิยมกิน เก็บม่วนอยู่จ้ะ เก็บม่วน เบิ่ง เบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งมันเป็นอยู่จั่งใดเนาะ นี่มันสิอยู่แบบจั่งซี้เนาะ นี่ อันนี้ดอกเฒ่ามันก็สิเป็นแบบจั่งซี้ แต่ว่าเฮาสิเก็บเอาดอกตุ่มๆ งามๆ อ่อนๆ ก่อนเนาะ บ่เอาดอกเฒ่า ดอกตุ่มๆ งามๆ ดอกส่ำนี้ก็พอได้อยู่ โอเคอยู่ ต้องต้มสามน้ำจ้ะ สามน้ำ จั่งค่อยสิแซ่บ เพราะว่ารสชาติมันออกขมเนาะ มันเป็นเห็ดขม มันมีรสชาติขม นี่เนาะจ้ะเนาะ ป่า มันขึ้นอยู่กับหม่องป่าสน ป่าสน หม่องที่ชุ่มๆ จักหน่อย นี่จ้ะ นี่ เฮาสิเอาแต่ดอกตุ่มๆ หน้าดอกนี่ขาใหญ่ นี่อย่างดอกจั่งซี้ มันขึ้นมันก็สิขึ้นอยู่บริเวณใกล้ๆ กันติดกันแบบนี้จ้ะ นี่ นี่ นี่ขาใหญ่ ดอกสมบูรณ์ก็สมบูรณ์ นี่จ้ะ นี่ อันนี้คือเห็ดขมเนาะ ก็สิเอิ้นเห็ดขมเพราะว่ารสชาติมันขม อยู่ฟินแลนด์นะจ๊ะเด้อ นี่ อันนี้อยู่ฟินแลนด์เด้อ นี่ ประเทศฟินแลนด์ ปีนี้เห็ดบ่ขึ้น เห็ดเผิ้งหวานก็บ่ขึ้นหลาย มีแต่ว่าหายาก แล้วก็เห็ดญี่ปุ่นก็บ่หลายปีนี้ เห็ดทุกอย่างบ่ค่อยขึ้น เห็ดนางฟ้าก็บ่มี เห็ดกอบ่มีเลยจ้ะ บ่มี ก็เลยปีนี้ก็เลยกินเห็ดขม แต่ว่าเห็ดขมก็แซ่บคือกันนะจ๊ะ ทุกปีนี้สิบ่ค่อยกินเห็ดขม เพราะว่าเฮาคิดว่าเฮามีเห็ดมันหลายอย่าง มันก็คือจั่งว่าแล้วเนาะจ้ะ มันมีทางเลือกหลาย ก็เลยได้กินแบบจั่งซี้ <laughs> แต่ก็แซ่บคือกัน คันเห็ดมีหลายก็คือจั่งสิบ่ได้ลิ้มรสไอ้ความแซ่บของเขาอะเนาะ นี่ อันนี้ที่เก็บมาแล้วนะจ๊ะ นี่ ได้เคิ่งกะคุแล้ว เก็บเห็ดขมจ้า